สวัสดีจ้า วันนี้ไปซื้อปุ๋ยมานะคะ สำหรับคนที่ทำเกษตร 30 10 10 นะคะ ตัว 30 10 10 เนี่ยใช้ช่วงแรก 3 ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ แล้วก็ใช้โบโลแคล 5 กรัม ตัวนี้วิธีการใช้นะคะโบโลแคล 5 กรัม ตัวนี้ 3 ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตร ตัวนี้ 5 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ แล้วก็ตัวเกตกินพัด ตัวเกตกินพัดเนี่ยตัวนี้ก็คือใช้ 1 ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตร หรือว่า 5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร หน้าที่ เอาตัวเกตกินพัดก่อน ตัวเกตกินเนี่ยหน้าที่ก็จะช่วยในเรื่องของการละลายโมเลกุลในน้ำทำให้น้ำเนี่ย กระบวนการจับใบได้ดี ไม่ว่าจะเกิดภาวะ ฝนตกแดดออกอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้จะเคลือบใบได้ดี แล้วก็จะมีช่วยในเรื่องของการเร่งแตกใบอ่อนได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เกตกินพัดนะคะ แล้วก็ตัว ปุ๋ย 30 10 10 เนี่ยก็คือ ช่วยในเรื่องของการเร่งต้นนะคะ 30 คือการเร่งต้น 10 10 10 นะคะ ดอกผลนะคะ คือเราจะเร่งต้นให้ลำต้นแข็งแรง เพื่อปรุง เพื่อทำให้มันมีดอกผลิตดอกได้นะคะ ทีนี้พอเราใช้ 3 ตัวนี้นะคะ รวมกันแล้วก็ฉีด อาจจะเป็น พืชผักสวนครัวต่างๆ เช่น ถั่วมะเขือ บวบ หรือว่าข้าวโพด ทุกอย่างที่เป็นพืชทานตะวันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือช่วงระยะแรกนะคะ ตัวโบรอนแคลเซียมทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะทำให้ลำต้นแข็งแรง ดอกแข็งแรง ดอกไม่ร่วงนะคะ ตัวนี้ แล้วทีนี้ พอไปเริ่มสูตรที่2ก็คือเราก็เปลี่ยนแค่ปุ๋ยนะคะ เราก็เปลี่ยนแค่ปุ๋ยมาเพิ่มตัว สูตร 15 15 ตัว 15 15 นี่ก็คือ ต้นดอกผลนะคะ คือทำให้ลำต้นแข็งแรง แล้วก็ทำให้ ผล ดอกแข็งแรงแล้วก็ผลแข็งแรงนะคะ ไม่ได้พูดนานแล้วปุ๋ยอ่ะโอ้เนี่ย สูตรที่2ก็ใช้ประมาณนี้นะคะ คือ3ตัวเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเชื้อราหรือว่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง แมลงอย่างเงี้ย เราก็จะซื้อยาฆ่าแมลงเพิ่มเข้าไปอีก แต่ของเราไม่มีขายนะคะ คือปุ๋ยกิฟฟารีนเราเนี่ยเป็นปุ๋ยที่นำเข้าจากประเทศอิสราเอลนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับแบบว่าเวลาเราฉีดลงไปเนี่ยมันไม่เป็นอันตรายต่อดิน ไม่เป็นอันตรายต่อพืช ไม่เป็นอันตรายต่อเราด้วยนะคะ ไม่มีสารตกค้างนะคะ สนใจก็ติดต่อเรานะคะ เรามีหลายสูตรนะคะ มีตั้งแต่ 30 10 10 15 15 20 20 6 20 30นะคะ แล้วก็จะมีตัวช่วยในเรื่องหลายตัวพูดง่ายๆถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกษตร หรือว่านาข้าวหรือว่าข้าวโพดหรือว่าอ้อยอย่างเงี้ยสนใจก็ติดต่อเรานะคะ มีปัญหาก็สอบถามได้นะคะ อันนี้เราบอกไว้สำหรับลูกค้าที่สั่งวันนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อันนี้ เดี๋ยวจะแท็กให้ น้องที่สั่งมาเพื่อที่จะใช้ได้แล้วไม่ต้องมาถามเราเนาะนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปไปรษณีย์ส่ง ของให้น้อง ส่งไปที่สุรินทร์นะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ชุดนี้ รู้สึกว่าจะไปฉีด ถั่วดำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย คิดถึงนะคะ